สำหรับคลิปนี้นะครับใน map Skibi Defense เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นคลิปที่ตอนแรกไม่คิดจะทำนะ เพราะว่ามันขี้เกียจทำเว้ย แต่ต้องบอกก่อนว่าในล่าสุดเนี่ยพี่ได้ทำการลง Nightmare ครบได้ตัวละครนู่นนี่นั่นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรใช่ไหมทีนี้เนี่ยมันก็มีหลายคอมเมนต์บอกว่าพี่ยังขาดตัวหนึ่งไปที่ลืมทำคือ ศูนย์จุดห้า ที วี Man ไม่รู้ว่าพูดชื่อถูกหรือเปล่านะ ซึ่งเอาจริงไอ้ตัวนั้นอ่ะพี่ไม่รู้ว่ามันหายังไงเว้ยทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าทำ quest ยังไงด้วย พี่ก็เลยใช้ เอ ไอ เจ้า Gemini นะครับในการหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าทำตามตรงนี้จะได้จริงหรือเปล่าอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาก่อนไปเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาบริการต่างๆในเกม Roblox ขอแนะนำร้าน Bew PaKorn ช็อปการันตีด้วยยอดขายมากกว่า สี่แสน ชิ้นแบบปลอดภัยแน่นอน มีทั้งบริการต่างๆ เช่น map Grow a Garden ที่มียอดสั่งซื้อสัตว์เลี้ยงนับหมื่นชิ้น ที่การันตีส่งตรงและปลอดภัยแน่นอน และล่าสุดก็ยังมีบริการใน map เก้าสิบเก้า Night in the Forest ด้วย และนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม Robux ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ก็ถ้าหากสนใจบริการยังไง ก็ลองดูที่ร้าน Bew PaKorn ช็อปได้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับให้เราไปที่ Trading Plaza ก่อนโดยการกดปุ่มชาร์จและซ้ายล่างจะมีปุ่ม trade นะครับก็สามารถพาไปที่ Trading Plaza ได้นั่นเองอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็มาโผล่ที่ Trading Plaza แล้ว หลังจากนั้นนะครับก็ทำการพิมพ์เลย ซึ่งตัวใหญ่ตัวเล็กต้องเป๊ะนะ และถ้าเราพิมพ์ถูกเนี่ยจอจะกระพริบสีแดงแบบนี้ ทีนี้เราก็ออกตามหา เอ็น พี ซี ได้เลย เอ็น พี ซี นะครับให้สังเกตทางเดินไปเนี่ยมันจะเป็นหอเขียวๆแบบนี้ แล้วมันจะอยู่ด้านหลังนะฮะ อันนี้เนี่ยพี่เองก็เรียกว่าไงอะทำตาม เอ ไอ <laughs> ก็ไม่รู้นี่หว่ามันทำยังไง มันเป็นตัวละครเก่าด้วยปะพอเดินมาถึงมุมนี้นะครับก็จะมี เอ็น พี ซี ยืนหัวโดอยู่ตรงนี้นั่นเอง ทีนี้เราก็สามารถกดคุยและเข้าไปได้เลย นี่พอเข้ามาก็จะเป็นห้องหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นไง ดูแบบเป็นห้องที่มีปฏิบัติการลับ เอาจริงมันก็ดูดีนะ มันมี quest อะไรทำอย่างเงี้ย แต่คือถ้าไม่มี guideline นี่คือโง่เลยนะ และทีนี้เนี่ยตรงโต๊ะนะครับมันก็จะมีของให้เราคุย โอ๊ะ เดี๋ยวขอดูวิวก่อนสิ อ๋อ นี่คือเราอยู่บนตึกสูง อยู่ฝั่งตรงข้ามจากไอ้ที่เราคุยเลย ที่เราคุยอยู่ตรงนู้น อ่ะทีนี้เนี่ยเรามาคุยกับตรงนี้นะครับ พอเรากดคุยกับ item เนี่ยเขาจะให้เราจ่าย สองร้อยเก้าสิบเก้า พี สองร้อยเก้าสิบเก้า พี นี่ต่อหนึ่งกล่องนะ อันนี้ต้องบอกก่อนอาจจะสับสนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ถ้าใครมีตัวละครนี้ ไอ เอ็กซ์ Mini Gunner Camera Guy เนี่ยก็ซื้อแค่กล่องเดียว แต่ถ้าใครไม่มีตัวนี้เนี่ยให้ทำการซื้อสองกล่องนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวละครนี้เนี่ยเราสามารถได้รับฟรีๆจากการกรอกโค้ดด้วย ก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับ We die in the dark so you may write in the light อันนี้เนี่ยจำเป็นต้องพิมพ์เล็กทุกตัวเนาะ ถ้าใช้พิมพ์ใหญ่ก็คือไม่ได้เลย อ่ะสำหรับพี่เนี่ยได้ทำการกรอกโค้ดแล้วได้ตัวละครนี้แล้วมันก็จะเขียนว่า already redeem ที่แปลว่ากรอกไปแล้วเนาะ อ่ะเพราะงั้นถ้าใครมีตัวละครที่พี่พูดไปเมื่อกี้แล้วเนี่ยก็ซื้อแค่กล่องเดียวก็พอ ส่วนใครที่ไม่มีตัวละครนั้นก็ซื้อไปสองกล่องก็ ห้าร้อยเก้าสิบแปด พี ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับให้เรากลับมาที่หน้าหลักเสร็จปุ๊บเนี่ยทางขวาล่างมันจะมีเขียนว่า อาร์ เอ็น จี ที พี ให้เรากดแล้วก็วาร์ปไปเลยนะครับ อ่ะ พอเราวาร์ปมาที่หน้าตรงนี้เสร็จเนี่ย ให้เราพิมพ์ตามนี้เลย พิมพ์แบบช้าๆ ช้าๆ The impact of your actions are studied อ่ะ ก็พิมพ์เรียบร้อย พอเราพิมพ์เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีแสงสีแดงกระพริบกระพริบในหินสักจุดหนึ่งใน map อันนี้ก็ได้จาก Gemini นะครับ ขอบคุณ เอ ไอ ที่ทำให้เราไปต่อได้ <laughs> อ่ะ หินที่เราจะต้องไปเนี่ยเดินไปจากด้านหลังนี้นะครับ เดินไปเดินไปเดินไป เราจะไปกันแบบพร้อมๆกัน นี่ ทุกคนจะเห็นหินที่เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ และถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะมี เอ็น พี ซี หนึ่งคนที่นั่งอยู่บนโขดหินแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็กระโดดไปแบบอะชึบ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 อะชึบชึบโอะโอะนี่ขึ้นมา ชึบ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 อยู่ไหนวะ อ๋อริมนี่ริมนี่เจอละ นี่ซ่อนอย่างนี้เลย ถ้ามันกระพริบสีแดงเนี่ยแปลว่าพิมพ์โค้ดพิมพ์รหัสถูกเว้ย แต่ถ้าไม่กระพริบคือแปลว่าเราพิมพ์ผิดประมาณนี้ ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กต้องเป๊ะนะฮะ เพราะโดนมากับตัวแล้ว อ่ะ พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็กลับไปที่ล็อบบี้ได้เลยนะครับ เพราะต่อไปจากนี้เราจะต้องไป End Raid ต่อนั่นเอง ต่อไปเนี่ยเราต้องไป End Raid โดยเราจะต้องเอาตัวนี้ไปด้วย ไอ เอ็กซ์ Minigun Camera Guy นะครับ ถ้าไม่เอาไปก็จะไม่สามารถเปิดประตูวาร์ปต่อได้นั่นเอง อ่ะ ก็อย่าลืมพกไปเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็อย่าลืมเอาตัวละครอื่นไปแบกนิดนึงด้วย เพราะมันต้องใช้เงินลงถึง สี่หมื่น กว่าๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยพี่เองก็ไม่เคยไอ้ไม่เคยใช้นะ ไม่เคยใช้ไม่เคยรีวิวด้วย แต่ได้มาตั้งแต่สมัยช่วงแรกๆเลยจำได้ว่าไลฟ์สดแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มีน้องแนะนำว่าให้กรอกโค้ดก็เลยได้ตัวละครนี้มา แต่ตอนนั้นนะไม่รู้ว่าได้มาทำอะไรเว้ย แล้วคือไอคนที่ให้โค้ดแม่งไม่ได้บอกต่อด้วยว่าเอาตัวละครนี้มาทำอะไรต่อ <laughs> อ่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปที่ End Raid กันเลยดีกว่านะครับ และพอเรามา End Raid เราก็ต้องเก็บเงินได้ สี่หมื่น กว่า พอ สี่หมื่น กว่าปุ๊บเนี่ย ก็ทำการวางตัวละครได้เลย เออ กดหยุดก่อนนะ อย่าลืมกดหยุด pause นะครับ กดหยุด pause ปุ๊บ เราก็จะมาวางตัวละครกัน วางสักตรงนี้ อ่ะ แล้วก็หลังจากวางตัวละครนะ เราจำเป็นต้องกรอกโค้ดต่อนะฮะ เหมือนเดิมเลย กรอกเป๊ะๆ กรอกแม่นๆ อย่าพิมพ์ผิด อ่ะ พี่เชื่อว่าทุกคนจะไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวรอบแรกเนี่ย พี่จะพิมพ์เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยแล้วกันเนาะ The Council has courage on us อ่ะ เห็นไหม พอพิมพ์ตัวพิมพ์เล็กปุ๊บเนี่ย ไม่ผ่านไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่จริงๆ เราแค่แก้ตัว T ตัวแรกตัวเดียวให้เป็นพิมพ์ใหญ่ก็สามารถผ่านได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาพิมพ์ใหม่นะ ถ้าพิมพ์ถูกต้องแบบนี้นะครับ มันก็จะเกิดท้องฟ้าสีดำแบบนี้นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาตรงฐานเบสของเรานะครับ แล้วก็สังเกตบริเวณมุมนี้ดีๆ อ่ะ ให้ลองสังเกตนะ ดูจากช่องจะมีทั้งหมด สาม ช่องนะ หลังจากตรงฐานใช่ไหม ให้เราเดินตรงมาที่รูนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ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 เลย จะเจอเปล่าวะ คิดว่าเจอแหละ อันนี้คือครั้งแรกเหมือนกันนะ พอเดินมาเรื่อยๆเราจะเจอตัวเข้าแบบนี้นะครับก็กดเข้าไปได้เลยเออแล้วก็ถ้าใครได้ยินเสียงฝนในคลิปนี้ก็อย่าแปลกใจนะตอนนี้ที่บ้านพี่พายุลงแบบรุนแรงมากๆเลยนะ โอเคไฟติดแล้วเมื่อกี้ไฟดับก็เลยต้องลง Endless ใหม่แล้วเริ่มตั้งแต่แรกใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะก็มาเดี๋ยวมาต่อกันดีกว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีความงงนิดนึงเพราะว่าแต่ละคนจะทำไม่เหมือนกันอย่างแรกนะครับให้เราวิ่งมาบริเวณนี้ แล้วก็ปีนขึ้นมาตรงนี้นะครับจะเห็นว่าข้างในช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีสีอยู่นี่น้ำเงินแดงฝั่งซ้ายแล้วก็จะเป็นม่วงเหลืองฝั่งขวานะครับอันนี้จะเป็นลำดับที่เราจะต้องไปจำแล้วก็กดตามนั่นเอง ซึ่งอ่ะลองสังเกตนะเห็นไหมจะมีสี่อันนับจากซ้ายไปขวาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันที่สามอันที่สี่ก็คือทางฝั่งขวานะครับทีนี้ทุกคนจำได้แล้วนะจะเป็นน้ำเงินแดงม่วงเหลืองทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำต่อคือไปหาปุ่มทั้งหมดสี่ปุ่มและจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับแต่ประเด็นคือแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เหมือนกันอ่ะตอนนี้พี่จดก่อนนะเป็นน้ำเงินแดงม่วงเหลืองเป็นภาษาอังกฤษเลย Blue Red Purple Yellow ประมาณนี้ โดยพิกัดสี่ปุ่มเนี่ยจะอยู่ตามตรงบริเวณนี้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูปุ่มก่อนละกัน อ่ะปุ่มแรกนะครับก็จะอยู่บริเวณตรง นี้เลยตรงกลางอ่ะปุ่มที่หนึ่งต่อไปปุ่มที่สองก็มาทางขวานี้นะครับนี่อยู่บนบนปุ่มที่สองตรงนี้ปุ่มที่สามก็จะอยู่บริเวณฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ นี่สังเกตดีๆจะมีปุ่มเล็กๆนี่ตรงนี้อีกหนึ่งปุ่ม แล้วปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตรงต้นไม้เนี่ยครับอันนี้มุมกล้องดูยากนิดหนึ่งเนาะ เออเดี๋ยวเล็งแป๊บเอ๊ะทำไมมันเล็งยากขนาดนี้เนี่ยเอออ่ะเห็นไหมตรงนี้จะมีปุ่มๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองกดนี่เลยกดไปได้สีน้ำเงินอ่าโอเคได้น้ำเงิน ถือว่าอันแรกตรง อันสองเดี๋ยวพี่มาตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้กดถึงปะวะอ่ะกดถึงแดงโอเคแดงถูก ถ้าฝั่งซ้ายเป็นม่วงนี่คือตรงเลยนะ กดดิ ฮึ ทำไมเป็นชมพูวะ เอ๊ะหรือว่าตาพี่ฝาด <laughs> อีกปุ่มหนึ่งตรงนี้แปลว่าพี่กดตรงแล้วเนี่ยของพี่มันเรียงถูกแบบเรียงง่ายเลยบางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอ่านี่สีเหลืองพอกดปุ๊บเนี่ย พอมันตรงจะมีตัวเลขโผล่ขึ้นมานะครับให้สังเกตดี เห็นไหมอันนี้จะเป็นเลขสองซึ่งเราจะต้องจำตัวเลขทั้งหมดสี่ตัวเลขนะครับโดยที่เรียงจากสีแรกสีที่หนึ่งที่เราดูเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย อ่ะเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นหกเอ้ยอันเนี้ยทุกคนอย่ากรอกตามนะต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนได้ไม่เหมือนกันถ้ากรอกผิดอ่ะทุกคนจะต้องกดลง Endless ใหม่นะครับอ่ะอันนี้กดหกปุ๊บอันนี้จะอยู่บริเวณช่องแถวแถวนี้ เออเดี๋ยวนะขอมุมกล้องปรับดีๆก่อน อ่านี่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 เลขห้าเลขห้า หกห้า ต่อไปต่อไป ริมนี้ไอ้ตรงนี้มันอยู่ ขอบขอบหินนี้อะเดี๋ยวนะเออเลขเจ็ดป่ะวะหรือเลขหนึ่งวะทุกคน แม่งเหมือนท้าแป้งขูดดูหวยเลยอะเลขเจ็ดเลขเจ็ดอันนี้คือเลขเจ็ดต่อไปอันสุดท้าย อันสุดท้ายอันสุดท้ายเลขสองนะครับขอเน้นอีกรอบว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครมากรอกเลขพี่เนี่ยอาจจะผิดแล้วก็เริ่มใหม่ ต้องทำด้วยตัวเองนะอย่ามาข้าม step เด้อ อ่ะทีนี้เรากดเข้ามาเรียบร้อยนะครับก็จะมี เอ็น พี ซี มามอยกับเรา
เรารู้ว่าคุณเป็นใคร และคุณได้เลี่ยงผ่านมาตรการความปลอดภัยของพวกเรา เรารู้สึกทึ่งแต่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ทำให้เราประหลาดใจ อย่างไรก็ตามในทางกลับกันเนี่ย พวกเราต้องการที่จะแลกเปลี่ยนกับคุณ แลกเปลี่ยนสิ่งที่น่าสนใจกับเราสิ แล้วเราจะเปิดเผยความลับของเรา
ได้เลยเอาไข่ทองคำของพี่ไปเลยน้อง พอเรากลับมาดู quest กันต่อดีกว่าก็เดินเข้ามานะครับมันจะมีให้เราสามารถแลกของตรงนี้ได้นั่นเองไอ้กล่องที่เราจะต้องแลกนะครับจะเป็น ไอ เอ็กซ์ Crate นั่นเองนะฮะที่เราใช้ สองร้อยเก้าสิบเก้า พี ในตอนแรกนี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเราเนี่ยจำเป็นต้องซื้อสองกล่องกล่องหนึ่งไว้ปลดตัวละครตอน end raid อีกกล่องหนึ่งไว้มาแลกตรงนี้แต่ถ้าใครมีโค้ดแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยแล้วมีตัวละครก็ซื้อแค่กล่องเดียวก็พอนะครับอ่ะรวมๆเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละคร ศูนย์ห้า ที วี Tower เอ้า พูดชื่อผิดมาตลอดเลยเหรอ ศูนย์ห้า ที วี Man เอ้ย น่าจะได้เหมือนกันแหละ พอเราทำการแลกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะส่งเราออกไปนั่นเอง อ๋อชื่อ ศูนย์ห้า ที วี โอเคก็สำหรับตัวละครนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไว้มารีวิวในคลิปหน้าละกันนะครับเพราะคลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวแล้ว จากที่ดูเนี่ย damage ถือว่าค่อนข้างแรงนะแล้วก็ใช้เงินถึง หนึ่ง บี หนึ่งพัน ล้านเลยมี skill Show Off ซะด้วย Max Level Only เท่านั้นก็คือต้องเลเวลตันก่อนถึงจะใช้ได้ใช่ไหมใช้เงินหนึ่งร้อยสิบล้านแล้วก็ damage สี่จุดห้า บี ตอนใช้ skill คุณพระ skill แรงจังเลย และที่สำคัญตัวละครนี้เนี่ยยังสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับว้าว อัปเกรดได้ด้วยโหลโอ้โหใช้เงิน ห้าแสน ต่อเลเวลเลเวลแรก ห้าแสน เลยเหรอ <laughs> เยอะนะเยอะเยอะ ว้าว เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหม พี่ว่าวันนี้เราพอกันแค่นี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไฟแม่งดับอีกรอบนึงอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ละกันลองดูลองทำตามได้นะฮะเดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะมารีวิวตัวละครเนาะไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า